สวัสดีค่ะ ครัวบ้านนาอาหารอร่อยนะคะสำหรับวันนี้ก็จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูขนมหวานแบบไทยๆค่ะ วันนี้เป็นขนมกล้วยห่อใบตองนะคะ แป้งเหนียวนุ่มหอมหวานมันอร่อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเคล็ดลับแล้วก็วิธีการทำกันเลยนะคะ สำหรับขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะมาเตรียมในส่วนของแป้งก่อนนะคะ ก็จะมีแป้งท้าว 80 กรัม แป้งข้าวเจ้า 80 กรัม แป้งมัน 60 กรัม เกลือป่น 1 ช้อนชา ผสมของแห้งให้เข้ากันดีก่อนนะคะ ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าว 100 กรัม น้ำตาลทราย 50 กรัม ทยอยใส่น้ำกะทิลงไป 150 กรัมค่ะ เดี๋ยวเราจะนวดแล้วก็คลุกเคล้าส่วนผสมให้แป้งเนียนดีนะคะ พอเรานวดมาเรื่อยๆค่ะ แป้งของเราก็เนียนได้ที่ตามที่เราต้องการแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาเตรียมในส่วนของกล้วยน้ำว้าค่ะ วันนี้เลือกใช้กล้วยน้ำว้าที่สุกงอมนะคะ จะได้มีรสหวานอร่อยค่ะ ปอกเปลือกนะคะ แล้วก็นำมาใส่ชามผสม นำมาขยำให้ละเอียดนะคะ ไม่ต้องละเอียดมากค่ะ ละเอียดพอหยาบๆนะคะ เวลาเราทานเข้าไปเราก็จะได้สัมผัสเนื้อกล้วยเต็มๆค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่เนื้อมะพร้าวทึนทึกขูดเป็นเส้นลงไปประมาณ 250 กรัม หรือสามารถใส่ได้ตามความชอบเลยนะคะ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันดี จากนั้นเราก็จะใส่แป้งที่เราผสมก่อนหน้านี้ลงไป ทำการคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันอีกรอบค่ะ พอเข้ากันดีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะเตรียมนำไปห่อใส่ใบตองกันเลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นวิธีการห่อนะคะ ก่อนนำมาห่อเราก็จะนำใบตองไปตากแดดให้นิ่มนะคะ จากนั้นเราก็จะนำมาตัดนะคะ หัวท้ายให้เป็นรูปแหลมๆแบบนี้ค่ะ เหมือนในคลิปเลยนะคะ ใบใหญ่ความกว้างอยู่ที่ 7 นิ้ว ใบเล็กความกว้างอยู่ที่ 6 นิ้วนะคะ นำ2ใบมาประกบกันโดยการหันหน้านวลนะคะของใบตองค่ะ หันหน้านวลใบตองใส่หากัน จากนั้นทำการห่อเลยนะคะ นำใบมะพร้าวมาคาดไว้ค่ะ จากนั้นแล้วก็นำไม้จิ้มฟันมากลัดไว้นะคะ ตัดปลายให้สวยงามค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ อีกรอบค่ะ นำใบตอง2ใบนะคะ หันหน้านวลเข้าหากัน จากนั้นตักขนมใส่ประมาณ 3 ช้อนนะคะ ทำการห่อเลยค่ะ ก็จะห่อแบบง่ายๆเลยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นนำใบมะพร้าวนะคะ ใครไม่มีใบมะพร้าวสามารถใช้ใบตองแทนได้ค่ะ นี่ค่ะ นำใบมะพร้าวมาคาดแบบนี้นะคะ จากนั้นใช้ไม้มากลัดไว้ค่ะ แบบนี้เลย จากนั้นใช้กรรไกรตัดปลายให้สวยงามนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะห่อส่วนที่เหลือไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จนะคะ ห่อเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นวิธีการนึ่งค่ะ ตั้งหม้อนะคะ ต้มน้ำให้เดือดวางซึ้งลงไป ตามด้วยขนมนะคะ ใส่ขนมลงไป ใส่ขนมลงไปหมดแล้ว เดี๋ยวเราจะปิดฝาหม้อค่ะ นึ่งต่อด้วยไฟแรงประมาณ 25 นาทีถึง 30 นาที หรือจนกว่าว่าขนมของเราจะสุกได้ที่นะคะ ค่ะสำหรับขนมกล้วยของเราก็นึ่งสุกได้ที่แล้วนะคะ ใช้เวลานึ่งประมาณ 25 นาทีถึง 30 นาที หรือจนกว่าขนมของเราจะสุกได้ที่นะคะ พอสุกได้ที่แบบนี้เดี๋ยวเราจะปิดแก๊สยกออกพักไว้ให้เย็นสนิทค่ะ ค่ะหลังจากที่เราพักขนมไว้ให้เย็นสนิทนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาแกะดูขนมด้านในกันนะคะ ว่าเป็นหน้าตาแบบไหนสำหรับขนมกล้วยก็เป็นเมนูขนมไทยที่ทำง่ายๆ ไม่ยุ่งยาก เพื่อนๆสามารถนำไปทำกินทำขายสร้างอาชีพได้เลยนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ค่ะ แป้งเหนียวนุ่มหอมหวานมันอร่อยมากๆเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ ได้สัมผัสเนื้อกล้วยเต็มๆเลยนะคะ เมนูทำกินทำขายสามารถนำไปสร้างอาชีพได้เลย เพื่อนๆก็ลองไปทำทานดูนะคะ หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ครัวบ้านนาอาหารอร่อยต้องลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ